นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดั่งใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น สิบสอง ค่ำเดือนสี่ปีเถาะ วันนี้เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก เสียบโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุด ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสาน หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดงเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชาย ไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงและนอหนูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาสอโบรสี สอเสือหอหีบรอจุราออ่างและหอนกฮูกเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่างเลขมงคลวันนี้เลขสี่เลขแปดและเลขศูนย์ Mindset วันนี้ วอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวไว้ว่าถ้าเราลงทุนในสิ่งที่เราไม่มีความรู้จริง ก็เท่ากับว่าเรากำลังเล่นเสี่ยงดวง หรือเล่นการพนันนั่นเอง ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ